สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ คุณรู้ไหม ในเล่มแรกของพระคัมภีร์ หนังสือนั้นเราเรียกว่าหนังสือปฐมกาลนะครับ เรามีข้อที่น่าสนใจนะครับพูดถึงเวลาพระเจ้า สร้างมนุษย์นะครับเพราะว่าพระคัมภีร์สอนชัดเจนมีพระเจ้าองค์หนึ่งอยู่สูงกว่าพระองค์อื่นพระเจ้าองค์นั้นคือพระเจ้าเที่ยงแท้และพระเจ้าองค์นั้นทรงเป็นพระผู้สร้างทุกสิ่งและทุกอย่าง แต่เมื่อถึงเวลาพระเจ้าองค์นั้นตกลงว่าจะสร้างมนุษย์ทุกท่านนะครับ พระองค์พูดแบบนี้ในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหก แล้วพระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามชายาของเรา ตามอย่างของเรา อืม น่าคิดนะครับ เมื่อพระเจ้าสร้างสัตว์อื่นๆหรือสร้างต้นไม้หรือสร้างภูเขาสร้างอะไรในโลกนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสร้างเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับ แต่เมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์ พระเจ้าสร้างมนุษย์ในลักษณะพิเศษนะครับพระคัมภีร์เรียกมันว่าชายาของพระเจ้า ตามอย่างของพระเจ้า โอ้โห นั่นคือมนุษย์เราเหรอและอันนี้มีความหมายอะไรนะครับ ในเรื่องเราจะดูวันนี้มัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สี่สิบหกนะครับเราจะเห็นว่าพระเยซูมีโอกาสพูดถึงลักษณะของมนุษย์และอธิบายว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตของเราทำไมแต่วันนี้เราจะเริ่มกับข้อที่สิบห้านะครับมัทธิวบทที่ยี่สิบสอง ขณะนั้นพวกฟาริสีก็ไปและปรึกษากันหาทางทำให้พระองค์ทรงติดกับดักด้วยคำพูดโอ้โหเหมือนเราเคยเห็นหลายครั้งแล้วพวกฟาริสีกำลังหาโอกาสจับพระเยซูถ้าพระเยซูพูดอะไรไม่ถูกต้องเขาอยากจะมีโอกาสจับพระเยซูข้อที่สิบหก จึงใช้บรรดาศิษย์ของตนกับพวกเฮโรดไปทูลพระองค์ว่า โอ้โหพวกเฮโรดคือใครนะครับ ในการศึกษาของเราวันนี้นะครับเราจะเห็นสามกลุ่มนะครับเหมือนเราเคยดูหลายครั้งแล้วพวกฟาริสีนะครับนี่เป็นผู้นำศาสนาของประเทศอิสราเอล และเราจะเห็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับกลุ่มนั้นเราเรียกว่าซาดูสีซาดูสีเป็นผู้นำศาสนาด้วยแต่เขามีความเชื่อไม่เหมือนพวกฟาริสีนะครับและมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาพูดถึงที่นี่พวกเฮโรดนะครับเฮโรดเป็นกษัตริย์ในประเทศอิสราเอลสมัยนั้นและ รัฐบาลโรมยอมให้เฮโรดเป็นกษัตริย์อยู่ใต้อำนาจของโรมนะครับและเฮโรดไม่ใช่เป็นเพื่อนของ ผู้นำศาสนาของประเทศอิสราเอลนะครับส่วนมากพวกฟาริสีไม่ชอบเฮโรดเขาคิดว่าเขาเป็นคนบาปใหญ่ <laughs> แต่ในช่วงเวลานี้เขาอยากใช้พวกเฮโรดมาช่วยเขาจับพระเยซูนะครับต่อไปข้อที่สิบหกบอกว่า ท่านอาจารย์เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์สั่งสอนทางของพระเจ้าตามความจริงโดยไม่ได้เอาใจใครเพราะท่านไม่ได้เห็นแก่หน้าใครโอ้เขาพูดเหมือนเขาชอบพระเยซูแต่ความจริงในใจของเขาเขาหาปัญหานะครับเขาหาเรื่องเลยนะครับข้อที่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นขอโปรดให้เราทราบว่าท่านคิดอย่างไร การส่งส่วยให้แก่ซีเซอร์นั้นควรหรือไม่ จำได้ไหม สมัยนี้ อิสราเอลอยู่ใต้การบังคับของประเทศโรมนะครับและซีซ่าร์คือกษัตริย์ยิ่งใหญ่อยู่เหนือรัฐบาลโรม และชาวอิสราเอล เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เกลียดประเทศโรมมากนะครับเขาไม่อยากจะอยู่ใต้การบังคับของประเทศโรมและเขาไม่อยากจะเสียภาษีด้วย เขามาถามคำถามนี้เพราะว่าถ้าพระเยซูตอบสนองว่าใช่ครับต้องเสียภาษีนั้นชาวอิสราเอลจะไม่ชอบพระเยซูไม่ชอบคำตอบนั้นแต่ถ้าเขาตอบว่าไม่เสียภาษีนั้น รัฐบาลโรมอาจจะมาโทษพระเยซูก็ได้นะครับถ้าเขาตอบสนองว่าใช่ก็ผิดถ้าเขาตอบสนองว่าไม่ใช่ก็ผิดเหมือนกันและนี่คือแผนการของพวกฟาริสีและพวกเฮโรดนะครับเขาพยายามจับพระเยซูในคำพูดของพระองค์ข้อที่สิบแปด พระเยซูทรงทราบเจตนาร้ายของพวกเขาจึงตรัสว่า คนหน้าซื่อใจคด พวกท่านมาทดลองเราทำไมพระเยซูก็รู้สิบเก้า จงเอาเงินที่จะเสียส่วยนั้นมาให้เราดู เขาจึงเอาดานาเรียนเรียนหนึ่งถวายพระองค์ พระองค์ตรัสถามว่ารูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร พวกเขาทูลว่าของซีเซอร์ แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า เพราะฉะนั้นของของซีเซอร์จงถวายแต่ซีเซอร์ และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า โอ้โหคำตอบฉลาดมากนะครับ เมื่อเขาเห็นรูปและคำจารึกที่อยู่บนเหรียญนั้นเลยนะครับเขาบอกว่านี่เป็นของซีเซอร์เขารู้ว่าของของซีเซอร์ต้องถวายต่อซีเซอร์เลยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่นี่คำตอบของพระเยซูแสดงว่าพระเยซูฉลาดที่สุดนะครับเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระองค์ทรงมีสติปัญญาเยอะแยะนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากในคำตอบของพระเยซูคือพระเยซูตอบว่าและของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้าอืม พี่น้องครับเรารู้ว่าอะไรเป็นของของพระเจ้า จำได้ไหมเราพูดถึงปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกที่บอกว่า พระเจ้าตรัสว่า ให้เราสร้างมนุษย์ตามชายาของเรา ตามอย่างของเรา เมื่อพระเจ้าสร้างคุณ รูปของพระองค์อยู่บนคุณนะครับ รูปของพระเจ้าอยู่บนเรา แสดงว่าเราเป็นของใครนะครับ เราเป็นของตัวเองไหมไม่ครับเราเป็นของพระเจ้าร่างกายของเราจิตวิญญาณของเราชีวิตของเรามีเจ้าของและเจ้าขององค์นั้นคือพระเจ้าสูงสุดนะครับ ผมเข้าใจว่าเราชอบมีอิสระเราชอบคิดว่าโอ้ไม่มีใครอยู่เหนือเรานะครับเราเป็นไทยเราเป็นคนที่มีอิสระไม่มีใครควบคุมชีวิตของเรา แต่พี่น้องครับอย่าลืมมีพระเจ้าสูงสุดและพระเจ้าองค์นั้นบอกว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตเราเราอยู่ใต้การบังคับของพระองค์และขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงรักเรานะครับพระองค์มีแผนการที่ดีมากสำหรับชีวิตของเราและเรามีความสุขได้นะครับเรามีสันติสุขได้เพราะว่าเรารู้ว่าพระบิดาของเราทรงรักเรามีแผนการที่ดีสำหรับเราและเราเป็นของของพระองค์นะครับ และในข้อที่ยี่สิบสองเราเห็นว่า เมื่อได้ฟังแล้วพวกเขาก็ประหลาดใจแน่นอนจึงละพระองค์ไว้และกลับไปนะครับ ต่อไปนะครับเราเห็นว่าอีกกลุ่มหนึ่งมาคุยกับพระเยซูและเขามีคำถามด้วยนะครับกลุ่มนั้นเราเรียกว่าพวกซาดูสีและพวกซาดูสีเป็นผู้นำศาสนาเหมือนพวกฟาริสีนะครับแต่เขามีความเชื่อไม่เหมือนนี่เป็นเหตุผลว่าเป็นสองกลุ่มเลยนะครับพวกฟาริสีและซาดูสีนะครับและซาดูสีจะต่างกันยังไงขอให้เราดูในข้อที่ยี่สิบสามนะครับ ในวันนั้นมีพวกซาดูสีมาหาพระองค์พวกนี้เป็นผู้สอนว่าไม่มีการเป็นขึ้นจากความตาย โอ้โหนี่เป็นจุดที่สำคัญมากนะครับฟาริสีเชื่อว่ามีการเป็นขึ้นมาจากความตายแต่พวกซาดูสีเชื่อว่าไม่มีการเป็นขึ้นจากความตายนะครับ สำคัญมากครับผมจำได้เคยคุยกับบางคนในประเทศไทยก็ได้นะครับและจะถามเขาว่าคุณคิดยังไงมนุษย์มีจิตวิญญาณด้วยไหมและเขาตอบว่าเราไม่รู้ไม่มีใครรู้ แต่พี่น้องครับอยากให้คุณเข้าใจว่าพระคัมภีร์สอนชัดเจนมนุษย์เรามีร่างกายและเรามีจิตวิญญาณด้วย หลังจากที่เราเสียชีวิตต้องมีวันคืนจากความตายสำหรับเราทุกท่านนะครับไม่แน่ใจว่าในอนาคตวันนั้นจะเป็นวันไหนแต่ทุกคนที่เคยอยู่ในโลกนี้ทุกคนที่เคยเสียชีวิตจะคืนจากความตายนะครับนั่นคือวันพิพากษา แต่พวกซาดูสีเขาเชื่อว่าไม่มีวันคืนจากความตายและคำสอนของเขาและความเชื่อของเขาเป็นสิ่งที่ไม่เหมือนพวกฟาริสีนะครับและเขาอยากจะรู้ว่าพระเยซูคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ข้อที่ยี่สิบสี่ เขาจึงทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ โมเสสสั่งว่าถ้าใครตายในขณะที่ยังไม่มีบุตรก็ให้น้องชายแต่งงานกับหญิงม่ายนั้นและมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชาย โอเคนี่คือประเพณีธรรมเนียมของพวกอิสราเอลในสมัยนั้นนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับมรดกของเขานะครับถ้าพี่ชายเสียชีวิตแต่ไม่มีลูก น้องชายของเขาจะแต่งงานกับภรรยาของเขาและลูกที่เขามีเขาจะดูเหมือนเป็นลูกของพี่ชายเขานะครับและเขาใช้เรื่องนี้เพราะว่าเขาอยากจะทราบว่าพระเยซูคิดยังไงเรื่องมีการเป็นคืนจากความตาย ในข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มีเรื่องสมมุติว่านะครับเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ เรามีพี่น้องพี่ชายเจ็ดคน พี่คนโตมีภรรยาแล้วก็ตาย เมื่อยังไม่มีบุตรก็ละภรรยาไว้ให้กับน้องชาย คนที่สองคนที่สามก็เป็นแบบเดียวกัน จนถึงคนที่เจ็ดในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายด้วย <laughs> แน่นอนหญิงคนนั้นตายด้วยเพราะมีสามีมากเกินไป <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่นใช่เป็นเรื่องสมมตินะมีพี่น้องเจ็ดคนเป็นผู้ชายนะครับเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งแต่ไม่มีใครมีลูกเลยนะครับแต่แม้ว่าเป็นเรื่องแปลกๆนะครับทำไมซาดูสีจะถามแบบนี้ข้อที่ยี่สิบแปดจะบอกนะครับเพราะฉะนั้นในวันที่เป็นขึ้นจากความตายหญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใครในเจ็ดคนนั้นเพราะพวกเขาได้นางมาเป็นภรรยาแล้วทุกคน อ่าเห็นไหมเขาไม่สนใจว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานกับผู้ชายเจ็ดคนอันนั้นไม่เกี่ยวเลยสิ่งที่เขาอยากจะรู้คือถ้ามีการคืนจากความตายจริงๆถ้ามีสวรรค์ถ้ามีวันพิพากษาผู้หญิงคนนี้จะเป็น ภรรยาของใคร และเป็นไปได้ยังไงเขาอยากให้คนอื่นคิดว่าการคืนจากความตายเป็นไปไม่ได้นี่คือความคิดของเขาแต่พระเยซูตอบสนองยังไงครับพระเยซูตรัสตอบว่าท่านทั้งหลายผิดแล้วโอ้โหพระเยซูพูดโดยตรง เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า เมื่อมนุษย์เป็นขึ้นจากความตายนั้นจะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีกแต่จะเป็นเหมือนบรรดาทูตในฟ้าสวรรค์ เกี่ยวกับเรื่องที่คนตายจะเป็นขึ้นจากความตายนั้น พวกท่านยังไม่ได้อ่านสิ่งที่พระเจ้าตรัสไว้กับท่านหรือว่า สามสิบสอง เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบพระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็นพระเจ้าของคนเป็นอ่ะพระเยซูตอบง่ายๆนะครับ ถ้าใครเชื่อว่า ไม่มีการเป็นขึ้นจากความตาย คนนั้นหรือกลุ่มนั้นผิดนะครับพระเยซูสอนชัดเจนนะครับมี การคืนจากความตาย หลังจากที่เราเสียชีวิตจะมีวันคืนจากความตาย หลังจากที่เราเสียชีวิตจะมีวันพิพากษานะครับ เราไม่ใช่เป็นแต่ร่างกายเท่านั้น เราเป็นจิตวิญญาณด้วย และเราต้องเจอวันคืนจากความตายด้วยนะครับ ถ้าเรารู้จักพระเยซูนี่คือความหวังของเรานะครับ เราไม่กลัวความตาย เพราะว่าเรารู้ว่าจะมีวันคืนจากความตายด้วยนะครับ แม้ว่าร่างกายของเราเสียแล้ว ร่างกายของเราแก่มากแล้ว ไม่สบายมีโรคอะไรหรืออะไรอย่างนั้นและเสียชีวิต หลังจากนั้นเราจะมีร่างกายใหม่ เราจะมีวันคืนจากความตายนะครับ และวันนั้นจะเป็นวันยิ่งใหญ่สำหรับพี่น้องคริสเตียนสำหรับคนที่รู้จักพระเยซู แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักพระเยซูนะครับ การคืนจากความตายคือวันพิพากษา และต้องเข้าใจว่าเมื่อคุณออกจากโลกนี้เมื่อร่างกายของคุณเสียชีวิต วันนั้นไม่ใช่วันสุดท้ายของคุณนะครับ ไม่ใช่ ต้องมีวันหลังจากนั้นวันคืนจากความตายนะครับ พระเยซูก็สอนอย่างนี้ ข้อที่ สามสิบสาม เมื่อฝูงชนได้ยินก็อัศจรรย์ใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ ใช่ครับ พระเยซูสอนไม่เหมือนใคร พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ และพระองค์สามารถที่จะตอบสนองได้นะครับ ต่อไปแมทธิวบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สามสิบสี่ ถึง สี่สิบ นะครับ ข้อที่ สามสิบสี่ เมื่อพวกฟาริสีได้ยินว่าพระองค์ทรงทำให้พวกซาดูสีนิ่งอ่านอยู่ จึงประชุมกัน มีผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่ง ในพวกเขามาทดสอบพระองค์ว่า สามสิบหก ท่านอาจารย์ในธรรมบัญญัตินั้น พระบัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด สามสิบเจ็ด พระเยซูทรงตอบเขาว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน และด้วยสุดความคิดของท่าน นั่นแหละเป็นพระบัญญัติข้อสำคัญอันดับแรก ข้อที่สองก็เหมือนกันคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำของผู้เผยพระวจนะทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ โอ้โหเห็นไหมในข้อที่สามสิบสี่ถึงสี่สิบเขาถามพระเยซูว่าอะไรเป็นข้อพระคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดในพันธสัญญาเดิมในธรรมบัญญัติของพระเจ้าข้อสำคัญที่สุดคืออะไร คุณรู้ไหม ธรรมบัญญัติของพระเจ้ามีคำสั่งเยอะแยะมีข้อเยอะแยะนะครับแต่พระเยซูบอกว่าเราต้องรักพระองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเจ้าของเราด้วยสุดจิตสุดใจสุดความคิดสุดกำลังทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราต้องรักพระเจ้าและเราต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากเราต้องเข้าใจว่า คำสั่งที่สำคัญในความคิดเห็นของพระเยซูคือเราต้องรักพระเจ้าและรักมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นเราเห็นในคำสอนวันนี้มีชาวเฮโรดพวกเฮโรดมีฟาริสีมีซาดูสีมาคุยกับพระเยซูและเขามีคำถามสำหรับพระเยซูแต่สุดท้ายในข้อที่สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบหกเราเห็นว่าพระเยซูมีคำถามด้วยพระเยซูถามอะไรบ้าง สี่สิบเอ็ด เมื่อพวกฟาริสียังประชุมอยู่ที่นั่นพระเยซูทรงถามว่า ท่านทั้งหลายคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องพระคริสต์ พระองค์ทรงเป็นเชื้อสายของใคร พวกเขาตอบว่าเป็นเชื้อสายของดาวิดอ่าพี่น้องครับเราเคยสอนหลายครั้งแล้วและต้องเข้าใจสิ่งนี้ดีๆนะครับชาวอิสราเอลทุกคนเชื่อว่าวันหนึ่งกษัตริย์ยิ่งใหญ่ต้องมาและกษัตริย์องค์นั้นจะสร้างแผ่นดินใหม่นะครับจะเป็นแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินพระเจ้า และในภาษาฮีบรูเขาเรียกพระองค์ว่าพระเมสยาในภาษากรีกเรียกพระองค์ว่าพระคริสต์ และเขาเรียกพระคริสต์ว่าพระบุตร ของดาวิดหรือบุตรของดาวิดดาวิดคือกษัตริย์ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณของประเทศอิสราเอลและชาวอิสราเอลทุกคนนับถือดาวิดและเขาเชื่อว่าพระคริสต์ต้องเป็นเชื้อสายของดาวิดนี่เป็นเหตุเพราะว่าหลายครั้งเขาเรียกพระเยซูว่าบุตรของดาวิดหรือลูกของดาวิด นี่มีความหมายว่าเขาเชื่อพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์นะครับ แต่เมื่อพระเยซูถามพวกฟาริสี พระเยซูมีเหตุผลนะครับ อยากให้เขาคิดดีๆ ข้อที่ สี่สิบสาม พระองค์ตรัสถามว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมดาวิดจึงทรงเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยเดชพระวิญญาณ และทรงกล่าวว่า สี่สิบสี่ พระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ขวามือของเรา จนกว่าเราจะปรับศัตรูของท่านให้อยู่ใต้เท้าของท่าน และข้อที่ สี่สิบห้า คือคำถามที่น่าคิดมากนะครับ ฉะนั้นถ้าดาวิดทรงเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะเป็นชื่อสายของดาวิดได้อย่างไร อ่า คิดดีๆ อาจารย์อยากจะพยายามอธิบายคำสอนของพระเยซูที่นี่ เพราะว่าเป็นคำสอนที่น่าสนใจมากนะครับ หลายคนเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ และในสมัยของพระเยซูด้วย พระเยซูเองบอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา ทรงเป็นพระคริสต์ ทรงเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินสวรรค์ และหลายคนเรียกพระเยซูพระคริสต์ หลายคนเรียกพระเยซูพระบุตรของดาวิดนะคะ แต่ที่นี่พระเยซูถามว่าเป็นไปได้ยังไง ดาวิดจะเรียกพระคริสต์พระผู้เป็นเจ้า เป็นไปได้ยังไง มีความหมายอะไรบ้างนะครับ คือในประเพณีและธรรมเนียมของชาวอิสราเอลนะครับ ถ้าใครมีตำแหน่งสูงกว่าคนอื่นนะครับ คนนี้จะไม่เรียกคนนั้นพระผู้เป็นเจ้า แต่คนนี้อาจจะเรียกคนนั้นพระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ เช่น ถ้ามีพ่อคนหนึ่ง พ่อจะไม่เรียกลูกของเขาพระผู้เป็นเจ้า แต่ลูกอาจจะเรียกพ่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าคำนั้นพระผู้เป็นเจ้ามีความหมายว่าคนนั้นมีตำแหน่งสูงกว่า คนนั้นมีอำนาจมากกว่า เช่น ถ้าใครเป็นนาย ใครเป็น ถ้าใครเป็นนาย เขาจะไม่เรียกทาสของเขาพระผู้เป็นเจ้า แต่ทาสของเขาอาจจะเรียกนายของเขาองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าผู้ที่มีตำแหน่งสูงกว่าทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้า และคนที่ไม่มีตำแหน่งสูง เป็น เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา เป็นไปไม่ได้นะครับ และพระเยซูอยากจะทราบว่า ถ้าดาวิดทรงเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะเป็นชื่อสายของดาวิดได้อย่างไร ดาวิดมาก่อนเป็นกษัตริย์ยิ่งใหญ่ และพระคริสต์เป็นเชื้อสายของดาวิด และไม่มีทางในความคิดของเขา ดาวิดจะเรียกเชื้อสายของเขา องค์พระผู้เป็นเจ้า เชื้อสายของดาวิดคนที่มาจากดาวิดต้องเรียกดาวิดองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ดาวิดจะเรียกเขาองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นไปไม่ได้ แต่ทำไมดาวิดกษัตริย์ยิ่งใหญ่ เรียกพระคริสต์เชื้อสายของเขา องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นไปได้ยังไง และนี่คือคำตอบพวกฟาริสีตอบสนองไม่ได้ มีความหมายว่าพระคริสต์ พระเมสสิยา เชื้อสายของดาวิดนะครับ มีตำแหน่งสูงกว่าดาวิด และเชื้อสายของดาวิด ผู้ที่มาจากดาวิดพระคริสต์ผู้ที่มาจากกษัตริย์ยิ่งใหญ่ดาวิด ผู้นั้น มาก่อนดาวิด อ้าวเป็นไปได้ยังไงครับ อย่าลืมพระเยซูทรงเป็นมนุษย์ แต่พระคัมภีร์สอนชัดเจน พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกนี้และทุกสิ่งที่อยู่ในนั้น นั่นคือพระเยซู พระเยซูอยู่ก่อนดาวิดกษัตริย์ยิ่งใหญ่องค์นั้น เพราะว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าสูงสุด และพระเยซูมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้ พระเยซูมาบังเกิดเป็นเชื้อสายของกษัตริย์ยิ่งใหญ่ดาวิด นี่เป็นเหตุเพราะว่าดาวิดจะเรียกพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เพราะว่าพระเยซูทรงมีตำแหน่งทรงมีอำนาจ มากกว่าและสูงกว่ากษัตริย์ดาวิดนะครับ และพวกฟาริสีตอบสนองยังไงครับ ข้อที่ สี่สิบหก ไม่มีใครสามารถตอบพระองค์สักคำหนึ่ง ตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีใครกล้า ซักถามพระองค์อีกเลยนะครับ เห็นไหม วันนี้เราเห็น สี่ จุดที่สำคัญมากนะครับ ในข้อที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง เราเห็นว่าเราเป็นคนที่มีรูปของพระเจ้าอยู่บนเรานะครับ พระเจ้าสร้างให้เราอยู่ในฉายาของพระองค์นะครับอย่างพระองค์ แสดงว่าคุณเป็นของ พระเจ้า ไม่ใช่ของคุณเอง ที่สองในข้อที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบสาม นะครับ เราเห็นว่าการคืนจากความตายเป็นความจริง ชีวิตนี้จะไม่ใช่เป็นเวลาสุดท้ายของคุณ เมื่อคุณออกจากโลกนี้และร่างกายของคุณเสียชีวิต หลังจากนั้นจะมีวันพิพากษา หลังจากนั้นจะมีวันคืนจากความตาย คุณพร้อมสำหรับวันนั้นไหมครับ และหลังจากนั้นในข้อที่ สามสิบสี่ถึงสี่สิบ เราเห็นว่า ข้อที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์ คำสั่งที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์คือ เราต้องรักพระองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องรักพระเจ้า ด้วยสุดจิต สุดใจ สุดความคิด สุดกำลังของเรา และต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราแสดงความรักที่เรามี ให้พระเจ้ายังไงครับ เราต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนเรารักตนเองด้วยนะครับ เพื่อนบ้านของเราคือใคร ทุกคนนะครับ เราต้องรักเขา และจุดที่สี่ที่เราเห็นวันนี้ในข้อที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบหก คือพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ แต่มากกว่านั้น พระเยซูทรงเป็นพระเจ้าสูงสุด พี่น้องครับคุณรู้จักพระองค์ไหม เคยเจอพระเยซูไหม คุณเคยตกลงว่าคุณจะเป็นสาวกของพระเยซูไหม คุณเคยตกลงว่าคุณจะเป็นผู้ตามพระเยซู ไม่มีผู้อื่นมีตำแหน่งสูงกว่าพระเยซูนะครับ ไม่มีผู้อื่นมีอำนาจมากกว่าพระเยซู ไม่มีพระเจ้าองค์อื่น นอกจากพระเยซูนะครับ หวังว่าเราทุกท่านจะตกลงวันนี้ เราจะตามพระเยซูไป คุณเป็นของพระเยซูนะครับ อีกไม่นานต้องเจอวันคืนจากความตายนะครับ วันพิพากษา และพระเยซูสั่งให้เรารักพระเจ้าและรักเพื่อนบ้าน และพระเยซูทรงเป็นพระเจ้านะครับ หวังว่าเราทุกคนจะตามพระองค์ไป ขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ